สวัสดีทุกคนวันนี้ผมมาสอนวิธีในการเอาชนะบอสเชียนั่นที่เลือด30,000กว่าอะไรเดี๋ยวทุกคนตามผมไปเลย คือมึงไม่ต้องกดเลือกเป็นตัวเลยเว้ย เพราะว่าพระเอกของเราในการจัดการคือไททันดิวแมน ถ้ามึงมีอัปเกรดไททันทีวีแมนก็ใช้ไปเถอะแต่กูจะใช้ไททันเชซอแมนอัปเกรดนะต้องอัปเกรดไว้แล้วถือมาที่มีหน้าที่บังหน้าอยู่แหละเดินมาหาปืนเดินมาทั้งที่มีอะไรสักอย่างบังหน้าอยู่เนี่ยหน้าเรียกตัวละครเนี่ยแล้วกดไปเลยเว้ยเพราะถ้าเราแปลงร่างแล้วเดินมามันจะกดไม่ถึง เพราะมันตัวสูงเกินอะไรกูเลิกเลยปกติก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็จะวาร์ปกลับไปตัวเดิมแล้วก็รีบแปลงร่างเลยเว้ยแนะนำให้รีบแปลงร่างเลยสแปมเนี้ยสแปมและอย่าลืมใช้หมัดคือมึงต้องใช้หมัดตลอดเวลาเนี่ยเรียกหาไปเนี่ยเสียน้องไวมากไปเรื่อยได้กูทำทุกอย่างเฮ้ยหยุดไอ้สัตว์เรื่อยมาเลยได้เราเลือกเลยเจ๊ชิปหายโอเคมันต้องเป็นอย่างนี้เราก็กดเชียร์เราก็ฆ่าเชียร์นี่ให้ตายค่ะให้เด็กไม่นานก็จะตายตามแผนนี่เป๊ะเลยเหี้ยก็คืออะไรก็รีบๆเลยไอสัตว์เลยเหี้ยรีบๆรีบๆรีบกดทีทุกคนไม่ต้องสนใจลูกน้องมันเลยสนใจแค่เหี้ยนี่คนเดียวเลยนี่ไงตายแล้วมันก็จะขี้ขลาดแล้วก็แบบว่าก็เรียกเลยไปเลยรีบฆ่านะเพราะเราฆ่าไม่ได้ลูกน้องมันตายด้วยโอ้ยจะบินไปไหนครับต้นไม้พี่ยำมันนี่ไงผ่านเรียบร้อยง่ายๆฮะก็คลิปนี้อาจจะไม่สั้นทีเดียวกูก็กดออกเอาออกแล้วแล้วกูไม่รู้ว่าเพลงมีลิขสิทธิ์หรือเปล่านะแต่กูไม่รู้แค่นี้ก็ผ่านเลยเว้ยแล้วก็ได้ achievement ตัวอื่นก็ไม่รู้ว่าผ่านได้หรือเปล่าแต่ได้มาตัวนี้และตอนผ่านมันจะได้ตังค์ประมาณ200-300มั้งไม่รู้แต่โคตรน้อยให้ความสำคัญก็ยังดี เหี้ย นะสำหรับคลิปนี้ก็ เปลี่ยนอวตารใหม่ที คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะ ซึ่งมาสอนวิธีเฉยๆอ่ะ บายครับทุกคน คลิปนี้โคตรสั้นเลย